10 ปี เตรียมตัวให้ดีๆ คำทำนาย ดวงชะตา ผู้ที่มีฝ่ามือกากบาท คือวาสนาสูงส่งในพุทธศักราช 2567 นี้ ชีวิต เตรียมตัวร่ำรวย ขอน้อมกราบครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอ วาสนาสูงส่งของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ คำทำนายดวงชะตา ช่วงปีพุทธศักราช 2567 นี้ ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่ที่สุด โดยเฉพาะดวงการเงินและโชคลาภ เป็นคำทำนายจากอาจารย์หมอช้าง เป็นคำทำนายที่แม่นที่สุดจนขนลุก ดวงชะตาคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นดวงมหาเศรษฐี แก้บนจะเริ่มทำงาน เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำ ทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมา แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ จะเข้ามาไม่ทันที่ได้เห็นเข้ามาจะรับชมรับฟัง ดวงชะตาของท่านนั้นดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าดีมากๆในปีนี้เลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ แต่ท่านได้มาพบกับคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ เฉพาะแล้วจงพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำทำนาย เพื่อเป็นการเปิดดวงมหาเศรษฐี มหาเฮง มหาดวง มหาโภคทรัพย์ สำหรับคนที่มีกากบาทอยู่กับกลางฝ่ามือ นับตั้งแต่ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยน ทุกประการ เพราะท่านทำงานที่เป็นอุปสรรคอย่างมาก ปัญหาที่จะทุเลาลงเบาลง โดยเฉพาะช่วงต้นปี ยาวไปจนถึงท้ายปี ดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนย้ายจากฐานดวงตกปกติ ฐานดวงคำทำนาย ดวงชะตาของฝ่ามือ ดวงชะตาของท่านนั้นมาถึงจุดที่พลิกผันเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในช่วงต้นปีพุทธศักราช พ.ศ. 2567 นั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 10 ปี ก็ว่าได้ค่ะ ที่ผ่านมานั้น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เหนื่อยมามากพอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องคน หรือปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามา และนับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่าน จะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จากที่เคยเป็นเศรษฐี 100 ล้าน จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ ช่วงนี้ ช่วงหนุนนำ บวกกับการกระชับ ทำให้ได้รับโชค หากว่าคนไหนก็ตามที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ และตอนนี้ชีวิตกำลังมาไม่ถึง เดี๋ยวก็จะสำเร็จอย่างรุ่ร่วงไปได้ดีค่ะ และคำว่าโชคลาภก็จะมาให้เห็น แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เพราะว่านับจากคำนายนี้ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปเหมือนเดิม เพราะมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเฮง ดวงมหาราช ได้ถูกเปิดแล้ว แก้บน กำลังจะทำงาน ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นยิ่งขึ้น ไม่มากก็น้อย ค่ะ นี่คือคำทำนายของท่านอาจารย์หมอช้าง ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศไทย ปัจจุบันนี้ก็ได้คำทำนายเกี่ยวกับช่วงดวงชะตากลางฝ่ามือ นั้นคนโบราณเชื่อว่า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น คอยปกปักรักษา คอยบันดาลโชคลาภ และคอยชี้ทางให้แก่ชีวิต คอยบันดาลโชคลาภเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ทำให้คนนั้นเป็นคนที่ดูเหมือนว่าเป็นคนที่โชคดีตลอดเวลา เป็นคนที่โชคดีกว่าคนทั่วไปก็ว่าได้ค่ะ ในบางครั้งก็เป็นคนที่รู้ล่วงหน้าได้แม่นยำมากๆเลยนะคะ คาดการณ์ได้ว่าเราเห็นสิ่งลี้ลับที่คนทั่วไปมองไม่เห็นอีกด้วยนะคะ แถมยัง แพ้ภัยตัวเองในที่สุด ถ้ามีคนที่จะมาคิดปองร้าย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยคุ้มครองรักษา ทำให้ชีวิตของเราแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ถึงแม้ว่าในเวลาเริ่มแรกของชีวิต ความลำบากกำเนิดในครอบครัวที่ยากจน ก็ตาม แต่คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความฝัน มีเป้าหมายชัดเจน ว่าชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จ จะต้องร่ำรวยให้ได้ ทำให้ชีวิตเมื่อก้าวสู่วัยกลางคน ชะตาชีวิตจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากกลายเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง เป็นเศรษฐีหน้าใหม่เลยทีเดียวค่ะ หากว่าท่านไหนชีวิตยังรุ่มรุ่มดอนดอน ทำอะไรก็ยังไม่สำเร็จสักอย่าง ไม่อยากพบกับคำว่าโชคลาภ อย่าน้อยใจ นับจากนี้ไป รับฟังคำทำนายของท่าน จะเปิดดวงชะตา จะได้แต้มบุญของท่านกำลังจะทำงานเลยนะคะ จากนี้ไปไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม จะสำเร็จราบรื่นยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ ผลลัพธ์ดีมากๆ ทำอะไรก็ง่ายไปหมด เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่าน ชี้ชูนั่นเอง ใครก็ตาม ให้ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ให้พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนลงในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง หรือแฟนคลับ วิดีโอนี้ให้บุญกุศล เพื่อขอให้มีโชคลาภเข้ามาในชีวิตไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 และเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อเพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และความรู้เพิ่มเติมให้กับปัจจุบัน เพื่อเป็นความรู้นำไปใช้ในทางที่ดี ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 และต้องขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่นำธรรมะมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมะแก่ท่าน ผู้ฟังขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นอย่างยิ่ง ว่าท่านคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ถ้าข้าพเจ้าหรือ แอดมินทำผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์นะคะ สำหรับวันนี้ ใบบัวบุญ channel ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ